งาน อาชีพของทุกท่อทานบุญ มี เป้าหมายเดียวกัน คือการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่ได้ ธรรมที่ ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะไม่ให้รู้ถึง การทำงาน ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะทำให้ท่อฐานบุญที่ ถูก บังคับควบจาก ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง บังคับให้ท่อทานบุญ ที่รับเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ ธรรมโลภโกรธหลง ไม่อยู่ในสภาวะปกติ ไม่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นท่อทานบุญที่ไม่มีเหตุผลไม่ได้ อยู่บนพื้นฐานของการประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก เป็นท่อทานบุญที่ปรัตดา สุขเจริญสำเร็จชีวิต แต่ประกอบ เหตุเริ่มต้นเป็น ทุกข์ไม่สุขไม่สำเร็จชีวิต เพื่อต้องการผลลัพธ์ที่เป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิต จึงไม่เป็นไปตามการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เป็นท่อทานบุญที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถูกบังคับควบคุม สั่งการจาก ธรรม ที่ไม่เป็นผู้รู้ ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน เป็นธรรม โลภโกรธหลง ไม่สามารถที่จะ ควบคุม สอนตัวเองหรือ ควบคุม สอนผู้อื่นได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเอง ไม่สามารถที่จะควบคุมผู้อื่นได้ เพื่อให้ ตัวเองเพื่อให้ผู้อื่น เป็นเส้นทางเป็นท่อทานให้กับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ขุ่นมัว อาการนี้ก็เป็นอาการของ ท่อทานบุญที่เป็นคนพาล ซึ่งเป็นท่อทานบุญที่ รับ เป็นเส้นทาง ให้ทำโลภโกรธหลงทำโครงสร้างกทมคอ เพื่อเข้าถึง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กลายเป็น ธรรมโลภโกรธหลง ธรรมโลภโกรธหลง มีปริมาณมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในท่อ ทาน มี ความผิดปกติ ไปจาก มาตรฐาน ของท่อทานบุญที่ถูก สร้างหล่อเลี้ยงรักษา จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างต่อเนื่องจากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บังคับ ควบคุมสั่งการท่อทานบุญทั้งหมด เดินทาง ไปตามเส้นทางสายกลางของ ทุกท่อทานบุญ ไปตามเส้นทางที่แต่ละท่อทานบุญเชื่อมโยงกันทั้งหมด บังคับให้ ท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เข้าสู่สภาวะ ปกติ สร้างทุกท่อทานบุญ อยู่อย่างต่อเนื่องทุกอนุเวลา เปลี่ยนธรรม โลภโกรธหลง ให้เกิดขึ้นใหม่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นไปทุกอนุเวลา บังคับ ให้ท่อทานบุญ เป็นปกติ เพื่อรับกับ การมาของธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นท่อทานบุญ ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส บังคับให้ท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำหน้าที่ทำงาน ทำอาชีพเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็นหน่วยใหม่ๆของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีหลักในการ ทำหน้าที่ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก เกิดผลรับเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระพุทธสดจันทโลหน่วยใหม่ๆเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงพัฒนารูปแบบ เพื่อเปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระพุทธสดจันทสโลเป็นธรรมของเขา เมื่อถูก ดึงดูดบอกเกิดจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระพุทธสดจันทสโล ถูกเปลี่ยนสร้างขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สามารถรักษา ตัวเองไว้ได้ รับกับ การมาของธรรมโลภโกรธหลง ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความก้าวหน้าในการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ก้าวหน้าขึ้นนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ขยายขนาด ได้กว้างขวางมากขึ้น เข้าถึง นิพพานกิเลสนิพพานอัปยากตาธรรมา เพื่อรวบรวม ธรรมธาตุ มาเป็น นิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อสร้างยุติธรรม ในการเปลี่ยนธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดขึ้นเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ในสภาวะที่ เข้าสู่ ยุติธรรม นิพพานธรรมบุญ รับรู้ได้ถึง ธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่สร้างวิกฤต ให้กับนิพพานธรรมบุญ เกิดขึ้นเป็นปกติ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เปลี่ยนธรรมที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญ ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น เป็นปกติ สภาวะปกติทั้งหมด เป็นสภาวะ ที่ท่อทานบุญที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ได้จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้ถึงการทำงาน ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล นึกคิด จดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตลอด ยิ้มแย้ม แจ่มใสเบิกบาน ทุกระดับ ในระดับละเอียดสุดไปถึงระดับหยาบสุด ยึดพื้นที่ทุกระดับ ในระดับละเอียดสุด ไปถึงหยาบสุดหยาบสุดไปถึงละเอียดสุด ยึดทุกพื้นที่ ของนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ครอบคลุมไปทุกพื้นที่เป็นปกติ ถ้าทานบุญที่ผิดปกติ ที่เกิดจาก ธรรมโลภโกรธหลงได้ ใช้เส้นทางของท่อทานบุญ เป็นเส้นทางของธรรมโลภโกรธหลง จะไม่ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน เป็นปกติ ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบื่อหน่าย การมาของ ธรรมโลภโกรธหลง เบื่อหน่าย ธรรมโลภโกรธหลงที่สร้างวิกฤตให้กับนิพพานธรรมบุญ ไม่เห็นถึง ประโยชน์ ของวิกฤต ว่าคือโอกาส ที่ทำให้ชีวิต สุขเจริญสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าทำบุญที่ผิดปกติ จาก การควบคุมบังคับของธรรมโลภโกรธหลง จะไม่ เป็นท่อทานบุญ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำให้ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณผู้สดจันทสโลได้เดินทางไหลเวียน จะเป็นท่อทานบุญ ที่ให้ธรรมโลภโกรธหลงได้เดินทางไหลเวียน ท่อทานบุญที่ผิดปกติบาง ท่อทานบุญ ที่ผิดปกติไปมาก ถึงระดับ ทำลายท่อทานบุญ เบื่อหน่ายท่อทานบุญ ทำให้ท่อทานบุญถูกทำลาย มุ่งทำลายท่อทานบุญ เป็นไปตาม การบังคับควบคุมสั่งการจากธรรมโลภโกรธหลง ไม่ให้ท่อทานบุญได้เป็น เส้นทางเป็นสื่อนำ ให้กับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปุสดจันทสโล เกิดเบื่อหน่าย การทำหน้าที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปุสดจันทสโล เบื่อหน่ายวิกฤต ที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ในนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกบังคับควบคุมจากธรรมโลภโกรธหลง ท่อทานบุญถูกทำลาย หนีจาก หน้าที่ หนีจาก งานอาชีพ ของตนเอง ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังบิดเบือน บังคับข่มขู่ ข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ไม่อยู่บนพื้นฐานของการประกอบเหตุสังเกตผลทนเถิดประเสริฐนัก ไม่รับรู้ ถึงการทำงาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ที่ควบคุมสั่งการบังคับมาจากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ไม่รู้ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ที่มีวงจรของการไหลเวียน ของกระแส BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโร ที่เป็นเส้นทาง ตั้งแต่ตำแหน่งละเอียดสุดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปยังตำแหน่งหยาบสุด ที่เป็นตำแหน่ง ที่ธาตุประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานบุญ ไหลเวียนจาก ตำแหน่งหยาบสุด ไปถึงตำแหน่งละเอียดสุด เป็นวงจรครบ สมบูรณ์ ท่อทานบุญที่ ถูกบังคับควบคุมหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลง จะไม่รู้ถึงวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ธรรมโลภโกรธหลงไม่ให้รู้ การทำหยุดตัวสำเร็จของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ท่อทานบุญบางส่วนที่ถูกปิดบัง ไม่รู้วงจรที่ครบถ้วนของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ จึงถูกหลอกให้ ท่อทานบุญถูกทำลายบางส่วน ทำให้วงจรไม่ครบ ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ผลลัพธ์ทำให้นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ถูกยึดพื้นที่ จากธรรม โลภโกรธหลง ท่อทานบุญที่เป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล คือพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบุษกาจารย์หุ่นนกยูง นำท่อทานบุญ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ทำงานนี้มาอย่างเป็นปกติ เป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำมาตลอด ทำให้ งานหยุดเป็นตัวสำเร็จ ซึ่งเป็นงานเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ ของทุกส่วนของนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทโส ที่จะต้อง พร้อมเพรียง ในการ ทำ หน้าที่ทำงานทำอาชีพนี้ ทำงานได้อย่าง ก้าวหน้า ทำให้นิพพานทำบุญ BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ขยายขนาด ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อ เพื่อ ให้ครอบคลุม ในขั้นตอนแรก ให้ได้ มีขนาดเท่าเดิมที่เคยเป็น เป็นขนาดที่เท่าๆกับ นิพพานอื่นๆให้เท่ากับนิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา ดังนั้นใน ยุคกาขาว ทำโลภโกรธหลงแทรกซึมอยู่ในท่อทานบุญ ทั้งหลาย มีมาก บิดเบือนบังคับควบคุมสั่งการ ให้ท่อทานบุญไม่เป็นปกติมีอยู่มาก ทุกท่อทานบุญจึงต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ให้เข้าสู่สภาวะปกติ ให้นึกคิดรับรู้จดจ่อ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบาน เป็นปกติในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับละเอียดสุดณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ไปจนถึงตำแหน่งหยาบสุดณจักรวาลมนุษย์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบาน ทุกระดับตามเส้นทางสายกลาง ของ ท่อทานบุญ เกิดขึ้นทุกอนุเวลา ทั้งกลางวันกลางคืน เป็นการ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ได้ผลลัพธ์เป็นการละชั่ว เป็นการทำดี ได้รับผล ผ่องใส จากการ บังคับควบคุมของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณกุศลจันทสโล เป็นอาการยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบาน ในทุก ความละเอียดในทุก ความหยาบในทุกระดับ ตามเส้นทางสายกลาง ของท่อทานบุญ เกิดขึ้นทุกอนุเวลา ให้ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ การทำงานของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบาน ทุกอนุเวลาเป็นปกติ กันทุกท่าน